งั้นลงมือเลยไหมฮะ
เอาเลยค่ะ
อ่าล่ะครับเริ่มจากอะไรก่อน
อย่างแรกเราต้องผัดพริกแกงเราก่อน
อ่าผัดพริกแกงนะฮะ
ก็คือใส่น้ำมันพืชก่อนนะคะ
เพราะผัด แน่นอนต้องน้ำมันนะฮะ พริกแกงนี่ก็มีขายสำเร็จรูปเยอะแยะเดี๋ยวนี้
ใช่ นี่เป็นพริกแกงเผ็ดธรรมดานะคะ
ครับการที่ต้องผัดก่อนนี่เพื่ออะไรฮะ
คือนำเอาความหอมของสมุนไพรที่อยู่ในพริกแกงออกมาซึ่งบางทีเขาต้องใช้ความร้อนและน้ำมันนะคะ
อืม ครับ
มันก็ทำให้เขายิ่งอร่อยรสชาติยิ่งชัด
ใส่เลยนะฮะ
ค่ะ
คือในพริกแกงนี้เขาปรุงมาแล้วนะก็มีความเผ็ดความเค็มอะไรมาเรียบร้อย
ใช่ส่วนมากเขาจะปรุงมาให้แล้ว เพราะฉะนั้นต้องชิมก่อนนะคะ แล้วค่อยเติมเครื่องปรุงจะดีกว่า
ครับผัดพริกแกงให้หอมนะฮะ
ค่ะ
กลิ่นเริ่มมาแล้วความหอมเริ่มออกแล้วใช่ครับจากนั้นครับ
เริ่มหอมแล้ว จากนั้นพอหอมปุ๊บเราใส่หัวกะทิของเรานั่นเองนะคะ
อื ม
นี่เป็นหัวกะทิล้วนๆเลย
ครับ ใช้ความร้อนขนาดไหนครับอาจารย์ซ่า
สักไฟกลางๆกำลังดี
ครับ
ถ้าแรงมากเดี๋ยวสักกลัวว่าเครื่องแกงเขาจะไหม้ เพราะต้องรอให้มันเขาแตกนิดนึง
ครับ
ซึ่งบางทีอาจจะใช้เวลาหน่อย
สีและกลิ่นนี่เริ่มมาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เราเสร็จแล้วเราก็ปิดไฟนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะย้ายลงหม้อใหญ่
ครับ อ๋อได้เลย กะทิพริกแกงที่เคี่ยวคนจนแตกมันนะครับใส่หม้อไป
ค่ะ
แล้วไงต่อฮะทำอะไรต่อฮะ
คอน จากนั้นเราก็นำ หัวกะทิที่เหลือผสมกับน้ำเปล่า
อ๋อเหรอ
นะคะ ใส่เข้าไปในนี้เลย
เพื่ออะไรครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะมาล้างในกระทะอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
แล้วก็ใส่ไปอีกรอบ
ก็ได้กะทิทั้งหมดที่เตรียมไว้
ใช่แล้วก็เราก็จะได้เครื่องแกงที่เราผัดไปจะได้ไม่สีของ
อ่าจริงด้วยฮะ จะเทหางกะทิที่เหลือลงไปในหม้อแล้วนะ
ค่ะ ใช่
โอ้
เข้มข้น
มากฮะ
จากนั้นเรานำเป็ดย่างของเราลงไปได้เลยนะคะ
อื มเป็ดย่างนี่ก็ร้านข้างๆนะ
ใช่ โลคอลเหมือนกัน
ใช่ ใส่เป็ดย่างร้านอร่อยข้างบ้านเราลงไปนะครับ
ค่ะ หลังจากเดือดแล้วเราก็ปรุงรสก่อนนะคะมีน้ำปลาและน้ำตาลปี๊บครึ่งหนึ่ง
ครับ น้ำตาลปี๊บ ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ
ประมาณครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ
เดี๋ยวเราชิมได้
แล้วเดี๋ยวเราชิมเอา เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าน้ำพริกแกงที่ทำสำเร็จรูปแล้วเนี่ยเขาจะปรุงมาแล้วเล็กน้อย
ใช่ใช่ครับ
งั้นเราเช็ครสชาติทีหลัง
คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากัน
ฮะ
แต่ว่าถ้าว่าเราใส่ผักได้เลย
เรายังมี อ๋อผักผลไม้อีกหลายอย่าง แล้วก็เอาแบบที่สุกยากมาก่อนดีไหมฮะนั่นก็คือ
ลงก่อนมะเขือพวง
มะเขือพวงนะครับ
ค่ะ
อืม
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ค่ะ นี่ใบมะกรูด
ใบมะกรูดนะฮะ
ค่ะ อันนี้ก็ให้ความหอมเนาะ
ใช่ชิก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 ใส่ลงไป
อืม เสร็จแล้วเราก็เอาสับปะรด แล้วก็ผลไม้เหล่าผลไม้
อ่าละครับพอมาถึงผลไม้เนี่ยท่านอาจจะบอกว่าเออเราเป็นผลไม้กระป๋องได้ไหมอะ
จริงๆก็ได้ แต่ว่าถ้าในคอนเซปต์ของวันนี้เราอยากได้ผลไม้ที่ปลูก
อืม
หาง่ายแถวๆบ้านเรานะคะ
ครับ
ฉะนั้นเราลองดูในตู้เย็น เราเลือกสับเปลี่ยนได้
เออ
เราไม่ได้จำกัดนะคะ
ครับ
แต่ปกติถ้าเป็ดเนี่ยเขาก็จะนิยมทานกับสับปะรด
อืม
หรือว่าลิ้นจี่
ที่มีความเปรี้ยว
ใช่นิดนึงนะคะ
งั้นลิ้นจี่ตามมาเลยนะฮะ
อ่า
วันนี้เรามีลิ้นจี่คือสับปะรดปุ๊บตามด้วยลิ้นจี่
ค่ะ ใช่
แล้วเราก็มี องุ่น
องุ่น
บวกกับเงาะอีกนะฮะ
ใช่ โอเค
อ่าเต็มหม้อพอดี
พอดีเลยจริง
<laughs> เดี๋ยวยังเหลือใบโหระพาแล้วก็พริก
ๆ ใช่ค่ะ เอาไว้ตกแต่ง อันนี้เราก็รอให้เดือดเนาะ สำหรับเมนูวันนี้จริงๆแล้วก็สำหรับคนทั่วไปนะคะ ไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นโรคอะไรหรือแต่ว่าถ้าใครกังวลเรื่องกะทิ
ครับ
พวกนี้เราใช้กะทิแล้วหัวกะทิใช่ไหมคะ
ครับ
จะเปลี่ยนเป็นนมสดไขมันต่ำก็ได้
อ๋อเพราะหลายๆเมนูที่ผ่านมาคนที่เป็นห่วงเรื่องคอเลสเตอรอล
อืมไขมันในเลือดสูงใช่ค่ะ
เราก็จะให้เปลี่ยนนะฮะ
หรือเป็นพวกธัญพืชนมสดอย่างเงี้ยก็ได้อยู่อันนี้แล้วแต่นะคะงั้นเราเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลย
อื ม ครับใบโหระพาเลยไหมครับ
ได้ค่ะ อันนี้เราใส่สุดท้ายเพราะจริงๆเนี้ยเราไม่ได้ให้เขาสุกขนาดนั้น เราแค่ใส่เพื่อกลิ่น
ครับ
นะคะดังนั้นใส่ปุ๊บคนหนึ่งรอบปิดไฟเนี่ยถือว่าพอใช่
จบเลย
จริงๆถ้าเป็นไปได้เนี่ยซักก็อยากแนะนำให้ใช้ผลไม้สดมากกว่านะคะมากกว่าผลไม้กระป๋อง
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นผลไม้กระป๋องเนี่ยบางทีต้องใส่น้ำเชื่อม
อืม
หรือบางทีใส่น้ำเกลือ ซึ่งได้ทั้งน้ำตาล เพราะฉะนั้นพลังงานแล้วก็โซเดียมที่ไม่จำเป็นต่อร่างกาย
ครับ
นั่นคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยเอาผลไม้สดดีที่สุดค่ะ
แล้วจะตรงตามคอนเซปต์ของวันนี้คือ local food
โลคอลมากๆค่ะ
ฮะ เอาละมา
ได้เลยปิดไฟ
พร้อมเสิร์ฟ
เย่
แต่งหน้าสุดท้าย
แต่งหน้าทำผม
ด้วยพริก เสียบปั๊บ อ่ะละครับเรียบร้อยพร้อม
เย่
เท่านี้ก็ได้แกงเผ็ดเป็ดย่างผลไม้รวม
สุดยอด
คือฟังดูเอ๊ะทำไมผลไม้รวมดูเป็นปิดท้ายอาหารใช่ไหม
<laughs> ใช่
เอาล่ะเรามาชิมกันดีกว่าอาจารย์ซ่าโอ้โหหน้าตาดูดีมากเลยอะ
เอาเลยค่ะ ดูดีมากเลยอ่ะ
นี่รสชาติจะเป็นยังไงนี่ต่างหาก
นั่นสิ เป็ด
เป็ดชิ้นเล็กน้อย
ต้องชิมน้ำแกงสำคัญนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไม่ออกแล้วเป็ด
อืม
หืมหอม
เข้มข้นอร่อยมาก
เข้มข้นมาก
<laughs>
แต่รสชาติกำลังดีอ่ะ
อืม
ไม่มีอะไรโดด แล้วก็ไม่ได้เผ็ดมาก
ความเค็มความหวานกำลังดีไหม
จริง แต่ถ้าชอบเพราะว่ามันเข้มข้นจริงอ่ะ ฝีมือการเคี่ยวนี่สุดยอด <laughs> ไปเสพได้ขึ้นด้วย
<laughs> ใช่เพียงเท่านี้นะข้าวเปล่านะโหดีเลยแล้วก็เป็น
นะคะ อืม จริง
อาหารวัตถุดิบที่อยู่ในละแวกบ้านของเราไม่ไกลมาก
ๆใช่ค่ะนี่สำคัญ